ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านถือว่าเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูง 2-3 เมตร ลำต้นแข็ง ลำต้นกลมหรือค่อนข้างเป็นเหลี่ยม สรรพคุณทางยา ใบใช้ปรุงเป็นยาเขียว แก้ไข้ น้ำยางจากต้นและใบใช้หยอดตาแก้ตาอักเสบ รักษาแผลในจมูก ใบและรากตำให้ละเอียดใช้พอกฝี รากใช้แก้ไข้ถอนพิษ แก้ตัวร้อน แก้ซาง แก้ปัสสาวะขัด ผิดสำแดง รักษาคางทูม แก้ลมและมะเร็งคุด